โย สวัสดีครับวันนี้อยู่กับผมเซเว่นเกมเมอร์ทีวีนะครับวันนี้อยู่กับเกม Minecraft นะครับวันนี้ผมจะมาเล่นเกม Minecraft กันนะครับ โอเค อย่างที่รู้นะครับผมจะสร้างบ้านข้างบนบ้านข้างใต้ตรงน้ำบ้าน ในถ้ำนะครับแล้วก็บ้านตรงน้ำโคลน แล้วบนฟ้าบนใต้ดินเอ๊ะนี่ใต้ดินแล้วบนพื้นนะครับ แล้วบนต้นไม้ครับโอเค ตอนนั้นผมสร้างยังไม่เสร็จนะเห็นไหมข้างบนไหม เห็นแวบๆอยู่ โอเคไม่ถ่ายคลิปนานนาน part 2นะครับ ผมงงนะครับ part 2 part 1ตอนนั้นผมลบคลิปไปแล้ว เพราะมันห่วยแตกมาก แบตก็น้อยอยู่ ต้องรีบ cast นะครับถ้าแบต creeper ถ้าแบตผมหมดอ่ะก็เสียใจนะครับแต่ผมคง เสียใจนะครับเดี๋ยวเป็นคลิปที่อะไรก็ไม่รู้อะ คลิป ถ้าแบตผมหมดนะโหถ่ายคลิปแป๊บหนึ่งเลยก็ได้ ต้องไปถ่ายต้องไป ใช้แบตที่ห้องครับอายคนอื่นเลยถ่ายข้างนอกได้เสียงพัดลมไหมครับอยู่ข้างนอกตรงโซฟา โอเค หิวหิวหิวแอปเปิ้ล อยากได้ชุดเกราะเพชรจริงเลยอ่ะ ตอนนี้เราต้องไปสร้างบ้าน คนสงสัยว่าเราจะไปสร้างบ้านหรือว่าเราจะมาหาเพชรกันดี อย่างที่รู้นะครับผมอ่ะ ต้องหาเพชรก่อนหาเพชรเสร็จค่ะแล้วก็ไปสร้างบ้าน หรือว่าไปสร้างบ้านก่อนมา ขุดหินหนึ่ง สร้างบ้านสองนะครับอ่ะ ปักกะจี้ปักกะปักกะจี้ จี้ปักกะเป้าเป่ายิงฉุบ ได้ผลแล้วครับ ปักกะจี้ปักกะเป้าเป่ายิงฉุบโอเคครับ เราจะต้องไปขุดหาเพชรกันนะครับเพชรมันจะอยู่ที่ลึกๆเลยครับต้องขุดไปที่ลึกที่สุดนะครับจะเจอ redstone ด้วยโอ้ย ไปเรื่อยๆอาจจะเจอเพชรล่างสุด เยอะ ขุดไปเรื่อยๆนะครับเนี่ยอยากเจอที่สปาของซอมบี้เห็นมันเห็นลาวาใช่ไหมเห็นลาวา โอเคอย่าเพิ่งดึกนะพวก เจอเหล็กแล้วเห็นไหมโชคดี เจอเหล็กแล้วเหล็กคุณค่าโอ้ ผมจะสร้างที่ตักนมดีกว่าผมต้องทำใช้ตักนมหรือว่าสร้างดาบเพชรดีกว่าสร้างดาบเพชร โอเคโอ้โหเยอะ ตรงนี้ด้วย โอเคขุดไปต่อแล้วครับเจอเพชรได้เหล็กแล้วทำไมหา redstone โอ้โห มาเป็นรู มาเป็นรูเลยลืม torch ด้วย เข้ามาก่อนนะครับเดี๋ยวค่อยมาขุดใหม่ part หน้า part ที่20นะคะ part ที่6 5 4นะครับ วันนี้ผมจะทำคลิปมาถึง part ที่ เอา สุดขอบด้วย โอเคครับเราจะเจอใช้มือดีกว่า เราจะทำ part ถึง30นะครับ30เลย จะมีเวลากันเยอะเลย ที่จริงผมจะเจอ redstone แถวนี้นะมันจะไม่เจอปะเนี่ย เจอไหมขอให้เจอเถอะ redstone เดี๋ยวกันนะถ้าเราถึงนี่แล้วเดี๋ยว กดกัน โอเคจบแล้วครับ โอ้โหตกใจหมด โอ้ยผมลืมก็ยาวฮะไป ไม่เจอครับ ขอได้ขอยอมแพ้ก่อน เสียหินไปหน่อยเอ้ยไม่เอาดีกว่าช่วยดิน ยังมาขุดใหม่ part 4เจอแล้วโอ้ย ไม่ pickaxe ต้อง ใช้ให้หมดแหละ นะครับแล้ว part อย่างอื่นนะครับผมจะมาเล่น SkyWars นะครับมันอาจจะ lag หน่อยเพราะผมไม่ใช้ Wi-Fi นะครับใช้ Use อะไรพวกนี้ที่เขาบอกว่าจะง่ายอัปเดตอะ โอเค มันยังเช้าอยู่มันรู้สึกมันดำขึ้นนะ มากลับบ้านแสนสุขมีดอกไม้ด้วย ดูใบก่อนโห โหครับ น่าเสียดายนะครับ ไม่เอามาดิ แป๊บนึงดูข้างล่างก่อนจะมีของอีกไหม โอเค ไอ้กดผิด โอเคนะครับ3อันก็พูดแล้วแหละเพราะมันเร็วมาก โอเคนั่งกินขนมก่อน เอ้ยหิวข้าวพอดีเลย นี่ใส่กินปลากระเป้านะครับจะตายได้คนก็รู้ ตาม เห็นไหมโอ้โหอ้วกเลยครับ เห็นไหมอย่างเงี้ย ผมชอบอย่างเงี้ย จะเห็นความอ้วนที่จริงมันไม่ใช่ดื่มอ้วนนะมันแปลกมาก บ่ได้บ๊ายบาย โอ้ยจะอ้วกอ่ะ เอา ไม่มึนโหมันมึนนิดหน่อยยังไม่ ฉันอยากกินอีกโอ้โหหมดกินปลานี่กัน โอเคคน ถ้าทุกชมอยากเห็นใต้นี้ไหมครับผมปรับแต่งมันแล้วนะครับตอนนี้พาร์ทแล้วอะผม ปรับแต่งที่ไม่ได้อัดคลิปนะครับเนี่ยมันมีแค่กล่องที่ครับเตาไฟที่โต๊ะครับนะเนี่ยยังไม่พอนะครับผมต้อง วางกล่องเยอะๆแล้วนี่เยอะๆแล้วก็วางข้างบน เยอะๆแล้วก็จบแล้วก็วางของอย่างอื่นเตียงนอนแถวนี้ก็ได้นะครับจะได้สปาทุกอย่างเลย จะได้สปาที่อื่นแล้ว ให้สงสัยไหมผมจะสร้างบ้านข้างบนได้ยังไงแปลก ผมจะเอาบล็อก อย่างอื่นมาสร้างครับ ผมจะได้คน กดไลค์กด subscribe กับแชร์ให้ผมนะครับเยอะๆเลยเหมือนกับพี่กระชาเนี่ย skin ของพี่กระชานะครับเนี่ย เห็นมือไหม โอ้เย่เคเราเห็น skin พี่กระชาอันแรกสุดเลยนะครับ ไปได้ครั้งได้แล้วโอ้โห what the ครับก่อน เหลือ2นะครับไม่ต้องใช้หรอก ทำดาบเหล็กกันเลยครับดาบเหล็กมันคุ้มมาก ที่ทำมาได้ โอเคจบเลย ไหนมาสกรูปกันเถอะเอาไว้ ไหนหมวก ไอเอามา โอเค เก็บก่อน นี่ไปส่ง เฮ้ยกดมั่ว ขอชุดก่อน โอเคมาสกรูปกันเลย อยู่ข้าวอีกแล้ว อย่างนี้นะ ซอมบี้กินไปก่อนแล้วกันไม่ต้องกินปลากินแล้วซอมบี้มันจะได้ประหยัดไม่มีของกินนั่นน่ะ โอ้ไม่ ฮังกรีเลย กินไก่แล้วโหไก่สปาตรงหน้าบ้าน มาแน่ไก่น้อย ไม่อยากเจอซอมบี้ต้องฆ่าไก่ก่อน นี่เนี่ย ขนไก่ต้องทำลูกธนูด้วยครับไปทำลูกธนูก่อน ของผมยังมีเยอะอยู่ จะฆ่าไปได้เนี่ยลูกธนูใช่ไหมโหง่ายๆผมก็มีอยู่แล้วแหละทักษะ อ๋อใช่ปะเอา ลูกธนูมาทำไม เราจะได้ลูกธนูมาหนึ่งอัน โอ้เยสเค จบแล้วครับ นาขนไก่ เราแบ่งปลาตรงนี้มั่งตรงนี้ไม่มีเหลือเลย โอเค นอนหลับก่อนเช้าไปสร้างบ้านข้างบน แล้วก็สร้างบ้านบน แล้ววางของทุกอย่างเสร็จแล้ว part 2ก็จะ part 2หรือ part 1 part 3พวกนี้แหละพอจะสร้างบ้านตรงพื้นตรงน้ำแล้วก็นั่นแล้ว part 3ก็ part 3ก็วางน้ำโคลนก่อนนะครับล้างน้ำโคลน แต่ part 4ก็จะสร้างบ้านตรงพื้นดินแล้ว part 5บนนู่นฮ่าฮ่าฮ่า แล้ว part 6ก็สร้างบนต้นไม้โอเค part 10ทำธรรมดาธรรมดาของสวยงามแล้วก็สุดท้ายก็11ก็เหมือนเดิมทำพวกนี้ทุกถึงจบแล้วก็ไปเล่นแบบอื่นทั้งหมด เอ้ยจริงเสผมลืมไปต้องสร้างไอ้นี่ด้วยจริงเสผมลืมไป ฟาร์มฟาร์มผมได้สร้างตั้งนานละ ผมบอกว่าจะสร้างฟาร์มตรงนู้นใช่ไหม กับผมเริ่มมืดเลยต้องทำลายทิ้งก่อน โทษทีนะครับคนมัน ทำลายเมื่อกี้ก่อน อีกอย่างหนึ่งแล้วกูจะสร้างตรงไหน จอจอโอ้ยโอ้ยโอ้ย มาให้มาทำไมใครก็ชอบคายเคซี่นะ แถวเป็นนมใหญ่หรือไงเฮ้ยนมใหญ่ แต่ตัวน่าเกลียดจัง พี่กระชาเท่ที่สุดเขาชอบไฟ พี่ไอซ์ชอบน้ำกับน้ำแข็ง ไม่เจอใคร เอ้ยใจดูไม่มีลูก จะกินลูกซะหน่อยทำคัพเค้กด้วย ทำเค้กสิไม่ใช่คัพเค้ก บ้านใต้ดินจังที่นี่ก่อน เอาไม้มา ต้องใช้สติ๊กอะต้องตัดไม้ก่อน ตัด เอ้ย ตัดไม้ก่อนนะครับ ทำมาเป็นสติ๊กเอ้ยครับตัวนี้ก็ได้นี่วะ ครับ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  ใช้สติ๊กจริงๆด้วย เซ้งเป็ดเอ้ยติ๊กเสร็จเรามีไม้อยู่ใช่ปะ ไม้เหลือ มันอยู่ที่ไหนเนี่ย ส่วนใช้หมดใช้ไปหมดแล้วอะ ไงแกะ โหวันนี้ไม่ได้กินหมูตั้งนาน กินหมูหน่อยเด้อ หมูแกหายากไปเลยน่าเกลียดโอ้โห อิ่มตื้นเลยน้องอ้าว ที่ตรงนี้รู้ว่าผมจะสร้างบ้านต้นไม้ตรงแถวนี้ดีมันใหญ่พอ เก็บตรงนี้ไว้ แล้วสร้างบ้านสองหลัง สองหลังวัน10 11สร้างตัดต้นไม้ที่เล็กๆก่อนเผื่อจะสร้างอันใหญ่ๆ Partner ของพี่กัดแชร์เป็น skin สตีฟนะครับสร้างบนต้นไม้เลยแหละ มันต้นไม้ยิงธนูได้ มันจะสไปเดอร์แมน spider ขึ้นมาได้ แล้วก็ถ้า เจ้า skeleton ขี่ spider โห เลยเป็นโจ๊ก โอเวนกัมนะครับโทษที วันนี้จะอัดคลิปน้อยหน่อยครับเพราะแบตหมด โอเคมาสร้างนี่เสร็จก่อนสร้างฟาร์มเสร็จให้แบตหมดเลย ลาก่อน เฮ้ยจะครับของ เออ โอเคไปทำที่เหลือเสร็จนะครับประตูก็ทำที่หลังเก็บของ แล้วก็ลาจากกันไปนะครับ กูก็ตายแล้ว โอเค มาเล่นเกมไงข้างในมันหนาว โอเคนะครับมด เก็บของก็ด้วยครับ ในเวลาลาจากเลย โอเคนะครับ ถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมเป็นกำลังใจให้ผมนะครับ ทำคลิปต่อๆไปครับ โอเค ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ ก็บ๊ายบาย